สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทธิราสมานมาก จากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎ์ฉะเชิงเทราวันนี้ดิฉันจะมาพูดให้ทุกท่านตระหนักในเรื่อง การปลูกต้นไม้ในบ้านและในโรงเรียนสำคัญแค่ไหน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ทุกท่านคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมจึงต้องมีการรณรงค์ให้ปลูกต้นไม้ในบ้านและในโรงเรียน ดิฉันก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกท่านเองค่ะ เหตุผลที่เราต้องปลูกต้นไม้ในบ้านและในโรงเรียนนั่นก็เป็นเพราะว่าการปลูกต้นไม้ยืนต้นเพียงหนึ่งต้น จะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้ 9-15 กิโลกรัมต่อปี สามารถดักจับฝุ่นและมลพิษได้ 1.4 กิโลกรัมต่อปี ดูดความร้อนจากตัวบ้านได้ 3-5 องศาเซลเซียส และนอกจากนี้นะคะ ต้นไม้ที่ยังสูงๆเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันแดด และป้องกันความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ด้วยค่ะ แถมนะคะ ต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะเนี่ยยังช่วยผลิตก๊าซออกซิเจนที่จำเป็นต่อการหายใจของมนุษย์ ได้เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ได้ถึง 2 คนต่อปี แต่ทุกท่านทราบไหมคะว่า อัตราพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานคร อัปเดตเมื่อปี 2019 เนี่ย มีพื้นที่สีเขียวแค่เพียง 7 ตารางเมตรต่อคน ในขณะที่สิงคโปร์เนี่ยที่ประเทศของเขาเนี่ยเล็กกว่าเรามากๆ ยังมีพื้นที่อัตราสีเขียวต่อคนตั้ง 66 ตารางเมตรต่อคนทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามักจะเห็นพื้นที่สีเขียวแค่ในป่าสวน หรือว่าพื้นที่รกร้างเท่านั้น แต่ที่สิงคโปร์เนี่ยมีพื้นที่สีเขียวอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นตามอาคารบ้านเรือนหรือตึกต่างๆ ก็ล้วนมีพื้นที่สีเขียวทั้งสิ้น เห็นไหมคะว่าปริมาณต้นไม้ในประเทศไทยเนี่ยยังน้อยกว่าประเทศอื่นอยู่มากๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดผลเสียตามมาในอนาคตได้ แต่ว่าถ้าพวกเราช่วยกันปลูกต้นไม้คนละไม้คนละมือคนละต้นสองต้น ก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้มากเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้เราเชื่อว่าการปลูกต้นไม้ตามอาคารบ้านเรือน อาจไม่ได้ช่วยลดโลกร้อนได้เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ทดแทนในป่าใหญ่ แต่เราก็เชื่อว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่จะช่วยให้เยาวชน ได้ใช้พื้นที่ใกล้ตัวในการปลูกต้นไม้ เพื่อให้เขาเนี่ยได้ตระหนักว่าตนได้เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่ประเทศ และเพิ่มออกซิเจนให้แก่โลกนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันพัทธิราสมานมากจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎ์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะคะ